สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้เป็นวันภาษาไทยแห่งชาตินะคะ หลังจากที่ถูกหวยลาวเรียบร้อยแล้วนะคะ หวยลาวออก เก้าสอง ล่าง ข้างบนออก สองสามเก้า ข้างบนนะคะ สองสามเก้า ข้างบน สอง สองเก้า ก็คือคู่โต๊ด สองเก้า นะคะ แล้ว สามเก้า ก็คือพยัญชนะไทยสมัยพ่อขุนรามคำแหง สมัยพ่อขุนรามนะคะ พระองค์ประดิษฐ์อักษรไทย พศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก นะคะ จะมีพยัญชนะ สามสิบเก้า ตัวนะคะ หวยก็เลยออก สองสามเก้า ข้างบน แล้วก็ข้างล่างออก เก้าสอง นะคะ ดร.แต๋วก็ถูกเรียบร้อยตามระเบียบเลยนะคะ เพราะว่าเรารู้วิธีในการเล่นหวยนะคะ ก็เลย มีชัยชนะนะคะ วันนี้ก็เลยจะมา เล่าความฝันของกบนาให้ฟังเนาะ ไอ้ไม่ใช่ความฝันของกบนา ความฝันช่องกบนานะคะ ที่เขานำความฝันของปู่มาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็เป็น เป็นความฝันที่น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวดร.แต๋วจะไม่ว่างไง จะไม่ว่างก็เลยจะเล่าวันนี้ แล้วพรุ่งนี้ก็จะไม่ได้เล่าแล้ว เพราะว่าไม่ว่างแล้วนะคะ ก็เลยจะ จะเล่าความฝันอีกสักสองสามฝันนะคะ เพราะว่าจำเป็นจะจำเป็นมากๆที่จะต้องเล่าเนื่องจากว่ามันจะ ฝันของ บ่าวนองฝันของ อาจารย์นิวตันเนี่ยจะบ่งบอกเลยนะว่าหวยจะออกไปทำนองไหนเลยนะคะ เพราะว่าเท่าที่เล่าความฝันมาทุกฝันแล้วนะคะ หวยเราก็เอาไปออกแล้วนะคะ เก้าสองสองเก้า ก็คือวันภาษาไทยแห่งชาตินะคะ เป็นวันสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่หวยออก เก้าสองสองเก้า ก็เป็นเพราะว่าเป็นวันสำคัญนะคะ ก็เลยจะมาเล่าความฝันของ ช่องกบนานะคะ ลองฟังนะคะว่าฝันของปู่เป็นยังไงเนาะ
มันออกตรงเหมือนกัน โอ้ยคนขี้หนุ่ม ความฝันเรามีอยู่ว่าครับ เราฝันเห็นพระ เหาะลงมาเหยียบรถเราอีกแล้ว แต่งวดนี้คือ พระองค์ที่เราเห็นน่ะคือเป็นผีนะครับ แต่งวดก่อนน่ะคือบ่แม่นผี เป็นพระเป็นพระเลยแต่งวดนี้คือเป็นผีพระ มาฮอดเสร็จปุ๊บมาเหยียบรถเพิ่นก็กระโดดลงหน้ากระโปรงรถแล้วก็กระโดดลงหน้ารถแล้วก็เพิ่นเอามือชี้เพิ่นบอกว่า มันสิออกเด้อ มันสิออกอีก เพิ่นบอกอยู่สองคำครับมันสิออกเด้อมันสิออกอีก เพิ่นบอกแค่นี้ครับ แต่ว่า พระนั่นบ่ได้มาแค่รูปเดียวนะครับ แต่ยังมีแม่ชีนำ สองคนตามพระมา แม่ชีนั่นก็บ่แม่นคนนะครับโอ้ยคนขี้ลุกแม่ชีนั่น นี่ครับ แม่ชีก็บ่แม่นคนเด้อแม่ชีก็เป็นผี พระกับผี แม่ชีกับผีครับ พระบอกว่ามันจะออกเด้อมันจะออกอีกทะเบียนรถแล้วก็เพิ่นเอามือเนี่ยเคาะทะเบียนรถ แต่ว่าแม่ชีเนี่ย เพิ่นบอกว่า มันจะออกตัวนี้ เพิ่นยกเลขขึ้นมันจะออกตัวนี้เหมือนกับคล้ายๆคล้ายๆป้ายนะครับแต่ว่ามีเลขมันจะออกเลขนี่ แม่ชีผู้หนึ่งยกเลขขึ้น เลข สี่ศูนย์กับสี่หนึ่งครับมันจะออกตัวนี้ แล้วก็แม่ชีอีกผู้หนึ่งยกเลขขึ้นมันจะออกตัวนี้ แม่ชี คนแรก สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง แม่ชีคนที่สอง สี่เก้ากับห้าสองครับ สี่เก้ากับห้าสอง แม่ชีแม่ชีมันก็บอกว่า ออกของข่อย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 พระก็บอกว่ามันจะออกอันนี้ มันจะออกอีกมันจะออกอันนี้จะออกอีก สรุปว่าผีพระกับผีแม่ชี ต่างคนต่างบอกว่ามันจะออกมันจะออกมันจะออก แต่ ในความฝัน ปู่เรายืน ยืนเห็นแล้วก็ยืนฟัง พระจะอยู่ จะอยู่ข้างบนกว่าครับจะอยู่ข้างบนตรงที่ว่าเป็นสี่ป้ายทะเบียนรถน่ะ แต่ว่าแม่ชีน่ะจะอยู่ต่ำกว่า เพิ่นเห็นอยู่ซ้ำนี่แหละเพิ่นเห็นอยู่ซ้ำนี่แหละครับสักพักหนึ่ง เพิ่นก็ตื่นมีแค่นี้ความฝันสั้นๆครับความฝันบ่ได้ยาว กลัวสิผมสินั่งเว้าได้เนาะ กลัวสิเรียบเรียงความฝันของแต่ละคนได้ ผมก็ฟังแล้วฟังอีกแล้วก็เขียนแล้วเขียนอีกว่า มันสิเว้าได้คือเล่าบ่เนาะ อีกเหตุผลหนึ่งที่ว่าเป็นหยังคือ
ขอบคุณกบนาแล้วก็ขอบคุณปู่มากนะคะ หลวงปู่ที่มาเล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ ความฝันของหลวงปู่ก็จะบอกว่าเลขฉันออกเลขฉันจะออกอ่าหลวงปู่ก็ไปเคาะที่ทะเบียน เก้าศูนย์หนึ่ง กับ เก้าศูนย์สี่ ส่วนแม่ชีก็บอกว่าเลขฉันออกเลขฉันออก แม่ชีคนที่หนึ่งก็บอกว่า สี่สิบ แล้วก็ สี่สิบเอ็ด นะคะ สี่สิบ แล้วก็ สี่สิบเอ็ด แม่ชีอีกองค์ก็บอกว่าเออสี่สิบเก้า กับ ห้าสิบสอง สี่สิบเก้า กับ ห้าสิบสอง นะคะอ่าความฝันก็มีแค่นั้นนะคะดร.แต๋วก็มาแปลความฝันเลยนะคะพอมองจากตัวเลขนะมองจากตัวเลขเนี่ยมองง่ายๆเลยก็คือ เก้าศูนย์หนึ่ง ก็คือเป็นรหัสของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะส่วน เก้าศูนย์สี่ เนี่ยก็เป็นรหัสของในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะส่วนอันนี้แม่ชีแม่ชีบอกว่า สี่สิบ กับ สี่สิบเอ็ด นะคะดร.แต๋วเอามามาบวกกันนะเอาสี่มาบวกสี่บวกหนึ่งได้เท่ากับเก้านะคะได้เก้า แปดอันนี้คือแปดอันนี้คือเก้าได้เก้านะคะแล้วก็เอาศูนย์มาวางไว้ก็เป็นเก้าสิบ เก้าสิบเนี่ยก็คือพระชนมายุของพระพันปีหลวงอันนี้พระพันปีหลวงนะคะเก้าสิบ และอันนี้มีเลขสี่เก้ากับห้าสองอาจจะหมายถึงสองสี่เก้าห้าอันนี้จะหมายถึงในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะอ่าเลขของอันเนี้ยมาสามารถที่จะมาวิเคราะห์ได้เลยนะคะว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของพระมหากษัตริย์ทั้งหมดเลยนะคะเลขที่โชว์โชว์กันมาเนี่ยนะคะแล้วทีนี้เขาก็บอกว่า ดร.แต๋วก็มาแปลความฝันว่าเออถ้าเป็นรถเนี่ยรถคันนี้นะคะเขาก็อาจจะหมายถึงลอตเตอรี่ลอตเตอรี่นะคะอ่าเพราะว่าลอตเตอรี่เนี่ยลอตเตอรี่เนี่ยจะมีแบตแบตเตอรี่นะคะแบตเตอรี่ก็มีเป็นเขาเรียกว่าอาจจะสื่อหมายถึงลอตเตอรี่นะคะแล้วสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือไอ้ไอ้ลอตเตอรี่เนี่ยลอตเตอรี่นะนะเขาก็คือสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วสถาปนาวันที่ห้าเมษายนสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองก็อายุ ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยแปดสิบสามปี แล้วทะเบียนรถคันนี้นะคะทะเบียนรถก็คือเก้าเก้าศูนย์หนึ่งก็เลยนี่ไงก็เลยเอามาแยกตรงนี้ได้เลยนะคะเก้าเก้าศูนย์หนึ่งนี่ระวังนะคะ ระวังที่เขาบอกว่าเก้าศูนย์สี่อ่าเก้าศูนย์สี่ความจริงอาจจะเป็นเก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่นะเพราะว่าอาจารย์นิวตันเคยฝันแบบนี้ว่า หลวงปู่ผ่านนะคะท่านก็ ท่านก็เคาะหัวอาจารย์นิวตันเพราะว่าแบบเคาะให้ให้รางวัลอะไรประมาณนั้นนะเคาะแบบเคาะน้ำมนต์อะแล้วเขาก็เคาะไปที่หัวอาจารย์นิวตันแล้วเขาก็พูดว่าหกศูนย์สี่ หกศูนย์สี่แต่อาจารย์นิวตันไป ได้ยินว่าหกศูนย์สี่ หกศูนย์สี่ปรากฏว่างวดนั้นนะหวยออกหกสิบนะคะหกสิบก็คือหกศูนย์แล้วก็เลยอ๋อไอ้ที่เขาบอกว่าหกศูนย์สี่นั้นน่ะเขาอาจจะบอกว่าหกศูนย์สี่หกศูนย์สี่อ่าอย่างนี้นะคะและทีนี้เก้าศูนย์สี่เนี่ยเราก็อาจจะอืมไม่แน่นะเว้ยไม่แน่นะอาจจะเป็นเก้าศูนย์ เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่เพราะว่าพระชนมายุของ พระพันปีหลวงนะคะเก้าสิบนะคะเก้าสิบก็อาจจะเป็นเลขข้างบนนะคะแล้วสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมีหน้าที่ออกรางวัลทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของเดือนแล้วใช้พระราชบัญญัติพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคะสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดแล้วแล้วทีนี้ แม่ชีกับแม่ชีกับพระนะคะก็เขาบอกว่าอันนี้จะออกอันนี้จะออกเขามีการเถียงกันนะคะเลขนี้ออกเลขนี้ออกเขาหมายความว่าอาจจะหมายถึงการเสนอเสนอว่าเลขนี้ออกเลขนี้ออกถ้าเป็นสำนวนไทยอาจจะหมายถึงการเสนอหน้านะคะเสนอหน้าก็คือไม่มีหน้าที่อ่าเพราะว่าเขาไม่ใช่เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไงเขาก็ไม่ต้องมาบอกว่าเออมันจะออกเลขนี้มันจะออกเลขนี้อันนั้นไม่ต้องนะคะเพราะว่าไอ้ถือป้ายพวกนี้การถือป้ายนะมันหมายถึงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เขาถือลูกปิงปองแล้วก็ ลูกบอลนะลูกบอลนะคะ ออกเลขนี้ออกเลขนี้นะคะอ่าอย่างนั้นนะคะ แล้วทีนี้พอพอเขาบอกว่าเป็นสำนวนไทยเสนอหน้านะคะ คือไม่มีหน้าที่เนี่ย วันภาษาไทยแห่งชาติก็คือวันนี้นะคะ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้า นะคะ เป็นวันครบรอบวันนี้เป็นวันครบรอบวันภาษาไทยแห่งชาติหวยออกเลยนะคะหวยลาวออก เก้าสอง ข้างล่างนะคะ แล้วก็ออก สองสามเก้า ข้างบนอ่าข้างบนเป็นคู่โต๊ด สองเก้า นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ความฝันของปู่ในช่องกบนานะคะ ให้มาน้ำหนักไปที่เลข เลขอ่าหนึ่งเจ็ดแล้วก็ห้าสองเก้านะคะ เพราะว่าหวยเราเอาไปออกสองเก้าเก้าสองไปซะแล้วแต่ก็ไม่รู้จะเอาเลขอะไรแล้ว เพราะว่าเลขมันตกอีตรงห้าสองเก้านะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หรือไม่ก็หวยอาจจะออกในเลขที่เห็นเห็นนี้ก็ได้นะ เพราะว่าความจริงอาจจะออกเห็นเห็นแบบนี้แหละ แต่เราก็ เอาเลขของเราด้วยอ่าเพื่อไม่ให้เกิดความประมาทนะคะ